ทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องเฟรมตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะวันนี้แม่ให้เงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะไปดูกันว่าเราจะซื้ออะไรได้มางั้นถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยติดต่อติดต่อติดต่อไป วันนี้เรียนสนุกมากเลยนะแต่ว่าปิดโรงเรียนกัน
นะคะ
ยังไงคือโรงเรียนปิดแล้วนะแต่ช่วงบ่ายๆก็ยังไม่ให้ยังไม่ได้ถ่ายเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยก็จะมี แบบ เออมีแขกรับเชิญไหมไม่มีอ่ะงั้นเราไปกันเลยปะ
เอาไปทำไมคะ ไปไปประตู
ไปซื้อของค่ะไปซื้อไข่ให้แม่
ไปซื้ออะไรเออ ไปซื้อไข่แล้วไปยังไงคะ
งั้นไป
เดินทางยังไง
อ่าขี่สกูตเตอร์ขี่ไปค่ะมีสกูตเตอร์อยู่ใกล้ๆอยู่อ่ะ อยาก อ่าให้ดูแขกรับเชิญด้วยนะคะหันหลังค่ะให้ดู นั่นไงอ่าไปพอเองไม่มีห้องนะก็ไปลองช่องอยู่ได้ อ่าตอนนี้ก็เราแม่ไขกุญแจให้อยู่นะ คือมันมีประตูแดงอ่ะไว้เห็นก่อน
รับค่ะประตูรับ
ประตูรับแหล่นะทุกคนก็จะเป็นสีแบบนี้อ่ะที่ขายก็จะอยู่ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย เดี๋ยวระวังหน่อยนะ โอ้ก็จะเสียงครับอ่ะ นี่คือ หน้าที่คนมากันเนาะเป็นแขกรับเชิญจะไม่แนะนำตัวเองเลย อ่ะ เดี๋ยวรอก่อน ไปยังคลิปช็อ
ทำไมเฟรมไม่ถ่ายกล้องหลังอะ
เดี๋ยวรอกันค่ะ
พี่หนูดีอ่านไม่อยู่นะเฟรม
เออช่างเถอะ คุณ ยังไม่รู้เลยนะว่าจะไป ได้ไหม ไม่ได้พูด แล้วก็ เดี๋ยวนี่คือจะเป็นร้านสองร้านนะยะแต่ก่อนเขาไม่เคยเต็มร้านเนี่ย ของก็เต็มขนมเยอะมากเลย
ซื้ออะไรเฟรม
ไม่น้ำด้วยอ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกัน นี่ได้ของมาแล้วอาจจะมีไข่ด้วยนะคะทุกคนให้ดูเลยไข่ก็จะอยู่ตรงนี้นะก็จะมีไข่รับเชิญนะพี่พลอยอ่ะบอกเลยนะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปกันเลยนะกลับบ้านเดี๋ยวคุณแม่จะทำอาหารให้กินด้วย
แล้ววันนี้คุณแม่ทำเมนูอะไรคะ
เมนูไข่ยำค่ะเป็นไข่เยี่ยวม้านะคะทำให้พ่อกินค่ะ จะเป็นด้วยนะแต่ว่าตอนนี้หนูขอไปก่อนเดี๋ยวเจอกันเพราะทางมันค่อนข้างที่จะไปยากนะงั้นเดี๋ยวรอกันแล้วกัน เรากลับมาแล้วนะก็จะได้อันนี้นี่ ภาชนะนำเถิงนะ
ได้ภาชนะด้วย
ก็จะเป็นขนมอันนี้ขนมเคี้ยวหนึบนะ
ขนมอะไรนะ
ขนมเคี้ยวหนึบ
เขียวนืบ
แล้วก็ยาคูสิบขวดจะมันมีสองขวดนี้
มามีกินไปสองขวดแล้วค่ะ
หมอมีกินไปแอบกินเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะนี่คือโอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสถึงเลย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทาโร่หนึ่งห่อนะ
ว้าวทาโร่หนึ่งห่อของปลาหรือเปล่าเนี่ย
เขาอยู่แล้วอ่ะ
อ้าวแล้วปลาจะกินอันไหนเนาะ
ยังไม่ค่อยเลย แล้วคอนี่คือไข่ไก่ธรรมดานะคะ
ได้กี่ฟองอ่ะลูกได้กี่ฟองอ่ะหนูซื้อมากี่ฟองคะ
ต่อไป อ๋อห้าฟองแต่ไม่เอาไปทอดไข่ลูกค่ะ
หนูไม่เอาไปทอดแล้ว
ต่อไปก็ไข่เยี่ยวหมานะคะ เยี่ยวมา
มันเหมือนเยี่ยวม้าตรงไหนอะลูก
ไม่รู้สิข้างในมันเหมือนเยี่ยวม้าจริงๆ อ่าสำหรับวันนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนกดแล้วอะค่ะทุกคนจะได้ติดตามคลิปใหม่หนูได้ทุกวันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ